มื้อนี้เด้อค่ะน้องขวัญกสิพาไปเบิ่งข้าวเหนียวเตี้ยนาปีต้านทานโรคมาเบิ่งกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับอันน้องขวัญทีมงานแฮปปี้การเกษตร จากช่อง YouTube แฮปปี้การเกษตร แชนแนล เด้อค่ะมื้อนี้สิพามาเบิงพันธุ์ข้าวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดเด้อค่ะ ลักษณะประจำพันธุ์ของข้าวพันธุ์นี้เด้อค่ะสิมีลักษณะ หอมอ่อนนุ่มค่ะ ที่สำคัญต้านทานโรคนำเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิงลักษณะเมล็ดพันธุ์กันได้เลยเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะเมล็ดพันธุ์กะสิมีความเมล็ดใหญ่เมล็ดยาวค่ะแล้วก็ลำต้นกะสิมีความแข็งแรงบ่ล้มเด้อค่ะ สูงแค่ร้อยยี่สิบเซนเด้อค่ะ แต่กอได้ดีค่ะ ผลผลิตหลายกว่ากอขอหกเด้อค่ะ การเก็บเกี่ยวกับอันสิก้อนกอขอหกเข้าเด้อค่ะ มัน สิเป็นข้าวกลางค่ะ กินได้ขายได้ เพราะว่าเมล็ดสิขายกอขอหกเด้อค่ะ ตอนนี้ก็เหลือบ่หลายแล้วเด้อค่ะ อันผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สอง ช่องทางการติดตามกสิมีแฟนเพจ Facebook แฮปปี้การเกษตร แชนแนล YouTube แฮปปี้การเกษตร แชนแนล สำหรับมื้อนี้น้องขวัญก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ